สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมเจ้ากบดำนะครับนานๆจะมีมานะครับสำหรับสวยๆแบบนี้ Nissan Juke นะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ท็อปสุดปี 2014 นะครับรถโดยรวมสวยสมบูรณ์นะครับ 199,000 บาทครับจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยรถสวยทรงดีสภาพดีมากๆนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปตัวนี้ push start นะครับระบบกุญแจ keyless นะครับโดยรวมรถสวยนะครับจัดทรงมาแล้วนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับสีดำ 80-90% ได้ครับริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับมีขนแมวบ้างนะครับโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานนะครับใครชอบสไตล์นี้จัดไปครับกับ5ประตูสวยๆ Nissan Juke นะครับเจ้ากบนี่แหละครับกบดำนะครับดำดุแบบนี้ถูกใจโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับปลายท่อจะออกเพาะๆนะครับไม่ลั่นนะครับคันนี้โช้คเดิมตัดนะครับตัดโช้คนะครับทำทรงนะครับใครที่เข้าใจสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะครับโดยรวมก็ถือว่าแจ่มแน่นอนนะครับปี 2014 นะครับไมล์ประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับภายในก็สวยนะครับพวงมาลัย Multifunction นะครับตัวนี้นี่ครับชมเลยครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำอย่างใดนะครับ push start นะครับสำหรับรุ่นนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับไมล์แท้ 157,000 กิโลเมตรนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับเรารับประกันโครงสร้างครับเรารับประกันรถสวยครับเพราะว่าเราคัดสวยนะครับไม่สวยก็จอดไว้ที่ด้านก่อนนะครับเอาแค่สวยๆมาขายนะครับเพราะว่ารถมีเยอะแยะครับไม่สวยไม่เอาครับปวดหัวเจ็บตัวฉะนั้นคัดสวยดีกว่าแพงก็สู้ราคาหน่อยครับก็เอานี่สวยจริงๆนะครับฝากไว้นะครับสำหรับ Nissan Juke นะครับท่อจะออกเพาะๆนะครับทุ้มๆไม่ลั่นนะครับก็แต่งมาสไตล์นี้นะครับใครรับได้ใครชอบสไตล์นี้ก็ถือเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกแล้วกันนะครับรถสวยสภาพดีจัดนะครับงามๆครับนานๆจะมีมานะครับเปิดราคาปี 2014 จัดไปครับ 199,000 บาทครับจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยรถสวยเดิมสภาพดีมาฝากให้กับสมาชิกนะครับเอาไปใช้งานนะครับภายในเบาะหนังงามๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับมาลองขับก็ได้ครับสมาชิกบ้านไกลถ้าติดตามช่องนี้อยู่ก็จะส่งให้ได้นะครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับโดยรวมรถสวยนะครับใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับเอกสารดีเครดิตดีรอรับรถได้เลยครับออกรถ0 บาทก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่ชอบ Juke Nissan Juke ครับ Juke ดำๆดุๆแบบนี้นะครับจะส่งมาแล้วชอบโทรเจรจาสอบถามอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็ส่งวิดีโอคลิปให้ได้ครับจะส่งให้ได้ครับมาเลยครับมาเลยครับสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ